สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนชั้นปีที่1/3แผนกวิชาช่างซ่อมบำรุง อาจารย์ผู้สอนอาจารย์สุวรรณา วงศรีแก้ว คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวันนี้ พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แนวคิด การค้นหาความจริงทางวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องพิสูจน์ประสาทสัมผัสทั้งห้า การใช้ประสาทสัมผัสในการค้นหาความจริงใน ทางวิทยาศาสตร์ ต้องมีการฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญ จนกลายเป็นความชิน การทำกิจกรรมต่างๆ ที่ใช้ในการพิสูจน์หาความจริง สาระการเรียนรู้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะขั้นพื้นฐาน ทักษะขั้นบูรณาการ สัมมนาประจำหน่วย แสดงความ รู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผลการ เรียนรู้ที่คาดหวัง 1. อธิบายทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ถูกต้อง 2. สามารถฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จนเกิดความชำนาญ 3. สามารถ นำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไปค้นคว้าหาความตอบ ของปัญหาได้ 4. เพื่อส่งเสริมให้เกิด เจตคติที่ดีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์ มีความสนใจและเห็นคุณค่าของ การเรียนวิทยาศาสตร์ 5. เพื่อให้ตระหนักถึงความสัมพันธ์ ระหว่างวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และ วิชาอาชีพ ในเชิง ที่มีอิทธิพล และผลกระทบซึ่งกันและกัน 6. เพื่อสร้างเจตคติที่เหมาะสมในการใช้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีคุณธรรมและมีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม
ทักษะขั้นพื้นฐาน 1. ทักษะการสังเกต เป็นทักษะเบื้องต้นที่ใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างเข้าไปสัมผัสโดยตรง กับวัตถุหรือเหตุการณ์ เพื่อหารายละเอียดของสิ่งต่างๆ เช่น ใช้สายตาสังเกตรูปร่างขนาดสี ใช้จมูกดมกลิ่น จากนั้น บันทึกสิ่งที่สังเกตได้ ทั้งนี้ การฝึกฝนทักษะการสังเกต จะต้องบรรยายคุณสมบัติของวัตถุในเรื่องปริมาณ ขนาด การเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน ประสาทสัมผัสที่ใช้ในการสังเกต ประกอบไปด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า 1. ประสาทตา เป็นการมองเห็นสิ่งต่างๆที่สังเกตที่ใช้สังเกตรูปร่างส่วนประกอบของสิ่งต่างๆ อาจจะใช้เครื่องมือช่วยในการมองเห็นได้ชัดเจน เช่น กล้องจุลทรรศน์ 2. ประสาทหู ใช้ในการฟังเสียงที่ได้ยิน แล้วจำแนกออกเป็นเสียงของสิ่งต่างๆ เช่น การจำแนกเสียงร้องของสัตว์แต่ละชนิด 3. ประสาทจมูก ใช้ในการดมกลิ่นของสิ่งต่างๆ ความสามารถในการดมกลิ่นจะเกิดจากประสบการณ์ของผู้สังเกต 4. ประสาทลิ้น เป็นการรับรู้รสของสิ่งต่างๆที่กินเข้าไป แต่ละตำแหน่งของลิ้นจะมีประสาทสัมผัสที่รับรสแต่ละชนิด 5. ประสาทผิวสัมผัส ผิวกายแต่ละจุดจะมีประสาทสัมผัสในการทดลองส่วนใหญ่จะใช้ผิวสัมผัสจากมือ
รูปแบบของการสังเกต เป็นการสังเกตที่มีความต้องการผลในการสังเกตที่แตกต่างกันออกไป 1. สังเกตเชิงคุณภาพ เป็นการสังเกตเพื่อหาคุณสมบัติของสิ่งต่างๆ เพื่อหาคุณภาพของสิ่งที่ดีที่สุด เช่นการเลือกซื้อของ เลือกสิ่งของที่ใช้ได้ทน มีราคาเหมาะสม ใช้ประโยชน์ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายในตัวเดียว การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะคัดเลือกตามวัตถุประสงค์ เช่น โตเร็ว ให้เนื้อคุณภาพดี ได้ไข่ดก ทนทานต่อโรคต่างๆ การสังเกตเชิงปริมาณ เป็นการสังเกตเพื่อหาจำนวนสิ่งของต่างๆ เช่น หาจำนวนสิ่งมีชีวิต ชีวิตใดชีวิตหนึ่ง ในบริเวณที่กำหนด